เอาเลยครับก็กลับมาพบกับผมนะครับสารซอทีวีเช่นเคยนะครับอยู่กันในช่องแซลมอนอร่อยจังนะครับโอ้ลิ้นพัน ก็ตอนนี้ดึกแล้วเนาะประมาณ5 ทุ่ม คือผมนอนดึกเพราะว่า วันนี้ผมไม่ว่างเลยอ่ะผมก็เลย เพิ่งมาอัดคลิปตอนนี้แล้วผมว่าจะตัดคลิปวันอาทิตย์แล้วก็ลงวันจันทร์ นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่รอคลิปนานก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวโปลอสนะครับเวล80 เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่านะเข้ามาตั้งแต่ช่วงอัปเดตที่โลก2มาใหม่ๆเลย เป็นตัวที่แบบดีนะจริงๆดีนะแบบว่าถ้าเกิดใส่ออฟไฟ damage เริ่มต้นเนี่ยวาง500นะครับ damage มันอยู่ที่ประมาณ 8,000 เกือบ 9,000 เลยนะถ้า175ก็คือเป็นหมื่นเลยอะ ถ้าออฟไฟอะนะ ก็ถือเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เป็นธาตุน้ำนะครับ ก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่าไม่ได้พูดเยอะ รีวิวกันในโหมด training นะครับ5 ทีแล้ว โอเค เราจะไป เริ่มวางกันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น500นะครับระยะอยู่ที่10เนาะ จะวางตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ skill แรกเป็นยังไง ตี3 วินะครับตอนหนึ่งครั้ง เป็นการต่อยลม เอฟเฟกต์ก็ ไม่ได้อลังการนะธรรมดาธรรมดา ปุ๊บเป็น 5,000 อัพไปอีก 1,200 บวกมา 5,000 อัพไปอีก 1,500 บวกอีก 2,000 2,600 เป็นถ้าเป็น Alien LE นะครับ นี่เป็นล่างนี้นะ มันก็จะกลายเป็นการปล่อยแก๊สนะครับ ตีเป็น5 วิเนาะ ระยะ25เพิ่มมานิดนึง แต่เวลาใช้ขั้นนี้ต้องเปิดเอฟเฟกต์นะมันถึงจะเปลี่ยนร่าง ไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนร่างนะครับ สมมตินะ ถ้าเกิดผมเนี่ยวางเนี่ยแล้วอัพ 1,300 เนี่ย มันจะข้ามขั้นนะฮะ <laughs> เผลอสปอยค่ะ คือมันจะข้ามขั้นนะ มันจะไม่แปลงร่างให้นะฮะ ต่อไปเป็นท่า เป็น ground smash นะครับ ก็ท่านี้ละ บุ้ม เป็น AV แบบ circle นะครับ ตุ่ม ประมาณนี้ ต่อไป ท่าต่อไปนะครับ 3,000 ได้ไปเพิ่มมาเยอะมากๆ ประมาณ 16,000 เลย เอาไปปุ๊บ damage อยู่ที่ 57,000 นะครับโรบอทเป็น 6 ดาวเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างไก่ คือ damage มันไม่ถึงแสนเลยซ้ำ สถานะก็ไม่มี มีดีอย่างเดียวก็คือธาตุกับความไวในการโจมตี ระยะก็สั้น ราคา แต่ราคาก็โอเคนะ ราคาก็โอเคนะครับ หมื่นกว่า หมื่นนิดๆ ราคาถือว่าโอเค ก็เลือกกันเองดีกว่าว่าอันไหนมันเท่กว่านะฮะ ที่จริงโบลอสมันควรจะมีร่าง7ดาวนะ เป็นร่างตัวขาวๆครับ เดี๋ยวลองบัฟกันดู เป็น damage อยู่ที่ 173,000 โอ้แรงมากๆเลยนะฮะ เป่ง หมด โอเค เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับรายการนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาจริงพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่รู้สิแต่ผมอาจจะไลฟ์นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าผมจะได้ไลฟ์หรือเปล่า อ่ะนะ โอเคลาก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย